แนะนำ ห้า สีใหม่เอาใจสายมินิมอลกับพื้น SPC SUPERSTEP สำหรับใครที่กำลังแต่งบ้านสไตล์มินิมอลต้องเซฟคลิปนี้ไว้ด่วนเลย เริ่มกันที่สีแรกคือสี Cremia เป็นโทนสีเบจที่มีความสว่าง สัมผัสกลิ่นอายความมินิมอล cozy สีที่สอง Teal Oak เป็นโทนสีน้ำตาลอ่อนที่ดูละมุนตา ทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น สะท้อนความเป็นญี่ปุ่นแบบเซนสไตล์ มาต่อกันที่สีที่ สาม คือ Bay Earth เป็นโทนสีน้ำตาลที่เข้มขึ้นมาหน่อย ให้ feeling ในสไตล์โมเดิร์นแบบย้อนยุคกับสไตล์สแกนดิเนเวียนที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติ สีที่ สี่ Horizon เป็นสีที่มีสีเทาอมน้ำตาลโทนสว่าง เหมาะกับการดีไซน์แบบ Nordic style เน้นความเรียบง่าย แต่ดูมีเสน่ห์และสะดุดตาด้วยโทนสีสว่าง และสีที่ ห้า คือสี Silver Lining เป็นสีเทาโทนสว่างที่มีความเรียบง่าย สบายตา สัมผัสได้ถึงความเงียบสงบ และทั้งหมดนี้คือ ห้า สีใหม่ที่อยากแนะนำสำหรับใครที่อยากแต่งบ้านสไตล์มินิมอล แต่นอกจากนี้ยังมีสีอื่นๆให้เลือกอีกมากมาย สามารถทัก inbox มาสอบถามสีอื่นๆได้เลยนะคะ